สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบห้า และข้อที่ สิบเจ็ด นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการฝึกวินัยนะครับในพระคัมภีร์ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ได้กล่าวไว้ว่าไม้เรียวและคำตักเตือนให้เกิดปัญญาแต่ถ้าปล่อยเด็กไว้ตามลำพังจะนำความอับอายมาสู่มารดาของตน ข้อ สิบเจ็ด ได้กล่าวว่าจงฝึกสอนบุตรชายของเจ้าและเขาจะได้ให้เจ้าหยุดพักเออเขาจะให้ความปิติยินดีแก่ใจของเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของการฝึกวินัยไว้สักน้อยสองประการด้วยกันครับอันที่หนึ่งก็คือการฝึกวินัยมีหลายระดับนะครับพระคัมภีร์บอกว่าไม้เรียวและคำตักเตือนคำว่าไม้เรียวและคำตักเตือนหมายความว่าบางคนเตือนก็ได้บางคนต้องใช้ไม้เรียวมันขึ้นอยู่กับอะไรครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งแรกครับเป้าหมายของการฝึกคืออะไรเป้าหมายของการฝึกคือวินัยครับและสิ่งที่สองที่พูดถึงการฝึกวินัยก็คือว่าการฝึกวินัยเนี่ยนะครับมันมีการตอบสนองหลายแบบนะฮะคำว่าฝึกสอนในข้อ สิบเจ็ด หมายถึงการสั่งสอนการตีสอนนะครับบางทีต้องมีการลงโทษเราต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยแค่พูดก็ร้องน้ำตาไหลแล้วนะครับแต่บางคนตีแล้วก็ยังไม่ค่อยจะคิดได้ นะครับดังนั้นเองจะตีหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องอยู่ในดุลพินิจดีๆนะครับถ้าอยู่ในดุลพินิจไม่ดีเนี่ยนะครับอันตรายจะเกิดขึ้นการตีไม่ใช่การระบายอารมณ์ ปัจจุบันนี้เด็กเพี้ยนเพี้ยนเพราะอะไรครับพ่อแม่ในบ้านด่ากันปู่ย่าตายายด่ากันแล้วเด็กก็เลยไม่ได้ซึมซับเอาความรู้สึกถูกต้องว่าการด่าคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับพอด่ากันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะอะไรครับเพราะการด่าเป็นเรื่องปกติในบ้านของเขา เวลาตีเหมือนกันครับ เราควรจะตีที่ก้นของเขาเพราะเป็นตำแหน่งที่ถือว่าไม่อันตรายนะครับตีมือก็ยังอันตรายมากนะครับนะฮะตีแขนตีอะไรก็อันตรายดังนั้นเองก้นเนี่ยดีที่สุดครับแต่การตีก็ต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับไม่ใช่เล่นเอาไม้หน้าสามนะครับหรือว่า backhand forehand อย่างนั้นไม่ได้นะครับเราจะต้องเรียนรู้จากการให้อย่างถูกต้องนะครับครูบาอาจารย์เพี้ยนเพี้ยนวันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันครับไม่ใช่เฉพาะเด็กเพี้ยนครูบาอาจารย์ก็เก็บกดมาจากที่บ้านบางครั้งเนี่ยนะครับก็มาใส่กับนักเรียนแต่น่าเสียดายครับครูดีๆบางคนที่พยายามจะสร้างวินัยให้กับเด็กกลับโดนติดล่างแหไปด้วยดังนั้นเองเราเองต้องระมัดระวังนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านอยากจะเห็นลูกมีวินัยท่านต้องยอมให้เขาฝึกครับนะฮะบางคนลูกแตะไม่ได้เลยนะครับเป็นเหมือนไข่ในหินนะสักวันจะรู้สึกครับว่าลูกของเรานั้นจะกลายเป็นอะไรอันที่สองก็คือการไร้วินัยนำความอับอายมา ถ้าปล่อยเด็กไปตามลำพังความอับอายจะเกิดขึ้นกับมารดาแน่นอนพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้นะครับปล่อยเด็กตามลำพังความอับอายจะมาสู่มารดาหมายความว่ายังไงครับถ้าพ่อแม่ไม่สอนลูกเด็กจะเอาความเข้าใจมาจากไหนพ่อแม่ส่งลูกมาโรงเรียนบางคนนะครับให้โรงเรียนสอนแต่พอโรงเรียนสอนก็ฟ้องครูซะนะครับเนื่องจากว่าครูไปตีลูกตัวเองนะอยู่บ้านก็ไม่ได้สอนแล้วอยู่ตามลำพังเด็กจะเอาวินัยมายังไงระบบปัจจุบันนี้นะครับการเรียนการสอนเดี๋ยวนี้ตีเด็กก็ไม่ค่อยได้เด็กเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดลงเรื่อยๆครับมาตรฐานลดลงไปเรื่อยๆทั้งที่ความจริงความรู้มันมากขึ้นคนที่เรียนเก่งก็จะเก่งไปเดี๋ยวนี้เราเราดูค่ามาตรฐานการเรียนของนักเรียนสิครับเราจะเห็นว่าต่ำกว่าเกณฑ์เยอะทีเดียวครับนั่นเพราะว่าไม่มีวินัยในการเรียนหนังสือนะครับตีก็ไม่ได้อันที่สามครับวินัยนำความยินดีมาถ้าเรามีวินัยครับนะฮะในตอนนี้คำว่ายินดีมามาจากภาษาเดิมนะฮะหมายถึงสิ่งสวยงามขอพระเจ้านำพาเรานะครับวินัย จะนำความยินดีมาเหมือนกับอาหารที่อร่อยมา เมื่อเราฝึกลูกในทางของพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเขาจะได้ทำให้เรารู้สึก มีรสชาติในชีวิตของเรารสชาติดีนะครับไม่ใช่รสชาติร้ายขอพระเจ้าเมตตาครับ